ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดปลาสวยงามฟิช วิลเลจแล้วนะครับ ที่จังหวัดราชบุรี คนก็เยอะมากๆครับ พื้นที่ถือว่ากว้างมากๆเลยครับผม ความยาวน่าเกือบ 200-300 เมตรได้ครับ วันนี้วันอาทิตย์คนก็เยอะเลยทีเดียว เราไปดูข้างในกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง ใครสนใจปลากัดก็ร้านนี้เลยนะครับ คนเยอะมากๆ กลุ่มปลาไซส์ใหญ่ก็มีให้เลือกครับ อย่างปลาแรดตัวนี้ก็อยู่ในตู้ใหญ่มากๆครับ ปลาแม่น้ำปลาถุงก็มีนะครับ เป็นปลานิล ปลายี่สก ปลากดก็มีครับ ปลาตักก็ยังมีอยู่นะครับผม อย่างเทวดาสามสีนี้ก็ตัวใหญ่ใช้ได้เลย100 บาท เดี๋ยวจะมี เทวดาไซส์เล็กก็50 บาทครับ Rainbow Blue 20 บาทครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากนะครับ หรือใครอยากได้ปลาสั้นก็มีนะครับ อันนี้เป็นปลากระดีสั้นนะครับ 130 บาท นอกจากจะขายเป็นปลาถุงแล้วก็ยังมีโซนให้ตักด้วยนะครับ กลุ่มปลาทอง ปลาตักในราคาย่อมเยาก็มีนะครับ อยู่ที่ตัวละ5 บาท ช่วงนี้น้องๆปิดเทอมก็เหมาะมากครับ ให้มาตักปลากัน จะเป็นเซตแบบนี้ก็มีครับผม ไม่ต้องตักถุงละประมาณ50 บาท ต้นไม้น้ำก็พอมีครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับตลาดแห่งนี้ สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านประกัดป่านะครับ เป็นกัดสายประกวดครับผม อุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลาก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับผม สามารถเลือกซื้อได้เลยหลากหลายมาก แล้วก็มีห้องน้ำ สะดวกด้วยครับ ค่าเข้าก็3 บาทต่อครั้ง นอกจากปลาและสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังมี ต้นไม้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบแต่งสวนก็ไม่พลาดเลยครับ ตู้ปลาไซส์ใหญ่ก็มีนะครับผม ก็มาที่นี่ก็ถือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับปลาตู้ต่างๆก็ครบถ้วนครับ รวมไปถึงสินค้าเกษตรด้วยครับ วันนี้วันอาทิตย์ พี่ๆเขาก็มาซื้อของกันเยอะเลยครับ นอกจากปลาแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วยนะครับ เช่น นก น้องหมาครับผม เยอะแยะให้เลือกได้เลยครับ หรือจะเป็นแมวหรือหนูก็มีให้เลือกครับ สัตว์ปีกอย่างไก่ก็มีให้เลือกครับ ไก่พันธุ์ต่างๆเยอะแยะเลยครับผม สัตว์เลื้อยคลานก็มีครับอันนี้ก็เป็นงู ชนิดต่างๆครับ น้องก็นอนอยู่ในน้ำ บางตัวก็กำลัง หลับเพลินๆเลยครับ ถ้าเดินดูปลาจนเหนื่อยแล้วก็มีที่นั่งพักทานข้าวทานน้ำทานขนมได้ครับกว้างขวาง หลังจากที่ผมเดินทั่วแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะเลี้ยงปลาสวยงาม หรือมาเดินดูต้นไม้สวยๆนะครับผม ที่นี่ก็เหมาะมากเลยครับสำหรับ การเลือกซื้อ มีอุปกรณ์การเลี้ยงปลาครบครับ วันนี้ก็ผมมาในวันอาทิตย์คนก็คึกคักเลยทีเดียว วันนี้ก็ ผมก็ได้ปลาแม่น้ำไปบางส่วนครับเป็นพวกกลุ่มปลาซิว เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็กดให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และไปดูกันครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนและไปดูอะไรแปลกๆรอติดตามคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ